ยังเคาะวันไม่ได้ครับ มันขึ้นกับการพัฒนาระบบด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราพยายามเร่งรัดที่สุด ในกระบวนการทำทุกอย่างแต่เราต้องรอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของความ เสถียรของตัวแอปพลิเคชันรวมถึงความมั่นคงปลอดภัยทั้งเรื่องของข้อมูลของประชาชนและราชการรวมถึงเรื่องของการ ทำ transaction ตัวเลขตัวเงินต่างๆเนี่ยต้องมีความมั่นคงและปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราจะเร่งเกินไปกำหนดเวลาเพื่อบีบจนกระทั่งถึงเวลาแล้วเกิดปัญหาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่ปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันตามกรอบเดิมนะครับหนึ่งคือการลงทะเบียนในไตรมาส 3และ การเปิดใช้ในไตรมาส 4ครับ ได้ฮะอะไรนะ ไม่ได้กำหนดประเด็นนะครับแต่ว่าท่านนายกได้มีการสั่งการในที่ประชุมวันนี้ว่าหากมีข้อสงสัยประเด็นใดก็ตามที่เป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็ให้ดำเนินการส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาในการวินิจฉัยนะครับซึ่งถ้าคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยผมเข้าใจว่าก็เป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทางธกส.ซึ่งผมเองก็ได้ให้ข่าวไปหลายครั้งนะครับหนึ่งคือได้ดูในรายละเอียดแล้วและมีความมั่นใจว่าเป็นไปตามกรอบของอำนาจหน้าที่แต่หากจะทำให้เกิดความกระจ่างชัดการสอบถามไปยังกฤษฎีกาเป็นสิ่งที่เราพร้อมทำอยู่ตลอดเวลานะครับ
สรุปคือกระทรวงคลังจะไม่ส่งใช่ไหมคะให้แล้ว
เอาส่งเพิ่งพูดตะกี้ <laughs>
ก็พูดเหมือนกับ
ส่งได้ครับ
กระทรวงการคลัง
คือประเด็นใดก็ตามหากมีประเด็นในข้อสงสัยทางกฎหมายมากกว่าประเด็นนั้นเราก็พร้อมที่จะส่งไปไม่ได้มีประเด็น
สรุปคือกระทรวงคลังจะส่งกฤษฎีกาว่าธกสมีอำนาจหรือไม่ถูกต้องไหมคะ
ประเด็นนี้คงต้องส่งครับ
ต้องส่งนะคะธกสหลังจากมติครม.วันนี้ธกสจะต้องเอาเรื่องไปเข้าบอร์ดเพื่ออนุมัติก่อนหรือว่า
ยังครับยัง ประเด็นของเรื่องนี้นี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในการดำเนินการตามมาตรา 28 นะครับเป็นกระบวนการ งบประมาณประเภทหนึ่งนะครับเป็นการดำเนินการตาม สิ่งที่เรียกว่านโยบายกึ่งการคลังนะครับ นโยบายนี้เนี่ยจะเริ่มดำเนินการได้ตามกรอบของมาตรา 28 ซึ่งจะเริ่มต้นประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็คงจะต้องใกล้ๆช่วงนั้นถึงจะมีการพิจารณาผ่านบอร์ดผ่าน คณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับต้องนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในเรื่องของมาตรา 28 อีกครั้งหนึ่งในรายละเอียดระหว่างวันนี้จนกระทั่งถึงตุลาคมก็คงจะต้องดำเนินการอีกหลายๆอย่างในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับในส่วนของคณะกรรมการกำกับซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็คงต้องไปประชุมหารือเพื่อกำหนดรายละเอียด ให้ครบนะครับรวมถึงเรื่องของการสอบถามกฤษฎีกาเพื่อให้เกิดความกระจ่างเราก็พร้อมดำเนินการในช่วงนี้ครับเหลืออีกเวลาอีก 4-5 เดือนนี้นะครับ
คือทำคู่ขนานกันไปเลย
แน่นอนครับมันเป็นกระบวนการที่วันนี้รับหลักการนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการรายละเอียดต้องไปดำเนินการให้ครบถ้วนอยู่แล้วครับ
ถ้ากฤษฎีกา
เดี๋ยว ครับ คือถามคำถามเนี่ยอย่าชี้นำนะครับเพราะคำถามบอกว่าธกส.มาสอบถามว่าให้มีชัดเจนธกส.ไม่ได้สอบถามอะไรมาเลยนะครับประเด็นแรก นะครับสองคือกระบวน ไม่ใช่ครับสหภาพก็ไม่ได้ถามคำถามนั้นสหภาพมาถามในรายละเอียดต่างๆซึ่งผมได้ชี้แจงกับสหภาพไปเมื่อวานนะครับทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันดีสหภาพก็มีความพร้อมในการเดินหน้านโยบายนี้เพราะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนของสหภาพที่เขาเป็นห่วงที่สุดก็คือกรอบอำนาจหน้าที่ซึ่งเราก็เรียนอย่างที่วันนี้มติครม.มีมาก็คือบอกว่าจะส่งไปสอบถามเพื่อให้ทุกฝ่ายเกิดความสบายใจเราก็พร้อมนะครับก็แค่นั้นครับในส่วนสหภาพ เมื่อคำถามในส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องของธกส.นะครับธกส.มีความมั่นคงครับสองก็คือธกส.ต้องอย่าลืมนะครับว่าธนาคารแห่งว่า รัฐบาลเนี่ยถือหุ้น 100% นะครับเราเนี่ยมีแต่เสริมความแข็งแกร่งให้กับธกส.สิ่งที่ผมได้ชี้แจงกับสหภาพของธกส.เมื่อวานนะครับ3ประเด็นครับ1การดำเนินการต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายทุกประการรวมถึงอำนาจหน้าที่ของธกส.หากมีข้อสงสัยใดในการที่จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดรัฐบาลยินดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฤษฎีกาก็ตาม2ก็คือเสถียรภาพของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับมีความมั่นคงสูงนะครับสิ่งที่เราจะดำเนินการเนี่ยอยู่ในศักยภาพที่ธกส.จะดำเนินการได้โดยที่ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรแต่รัฐบาลจะดำเนินการอะไรก็ตามแน่นอนว่าจะมีแต่การเสริมความแข็งแกร่งให้กับธนาคาร ในกำกับเพราะธกส.เป็นปีกหลักปีกหนึ่งในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรเรา รัฐบาลทุกชุดที่ผ่านมาใช้บริการของธกส.มาโดยตลอดรัฐบาลชุดนี้เราก็แน่นอนครับเราเห็นความสำคัญนะครับมีแต่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ3ก็คือสิ่งที่ดำเนินการจะไม่กระทบต่อสวัสดิภาพสวัสดิการใดๆของพนักงานของลูกจ้างของธกส.โดยเด็ดขาดนะครับมีก็เรียนที่พูดคุยเมื่อสักครู่สอบถามมาเรื่องสหภาพกับ
มีแนวคิดจะเพิ่มทุนให้ธกสด้วยไหมคะ
เรื่องนี้มีการพูดคุยกัน ในส่วนของพวกเราเองนะครับ มีกระบวนการครับกระบวนการในการพูดคุยเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลาเราเติมทุนให้กับ ธนาคารในกำกับเช่นธกส.เนี่ย เติม1บาทเนี่ยจะได้11บาท1บาทเนี่ยจะได้สามารถเกิดวงเงินเป็นสินเชื่อให้กับเกษตรกร11บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเติมความแข็งแกร่งอย่างหนึ่งที่เราพิจารณาอยู่นะครับส่วนจะเท่าไหร่และเมื่อไหร่ขออนุญาตให้ พิจารณาแล้วก็มีการประชุมกันอีกครั้งสองครั้งเพื่อที่จะมีข้อสรุป
ในฐานะประธานของธกสเนี่ย สภาพคล่องของธกสมีเท่าไหร่แล้ว
อย่าถามหลายหมวกตรงนี้เป็นครม.อยู่ <laughs> มีสภาพคล่องเพียงพอครับยืนยันครับ
ต้องมีสองส่วนส่วนหนึ่งสต็อกตามกฎหมาย
ครับ เพียงพอครับเพียงพอเพียงพอ
ประชาชนที่รอคอย ตอนนี้เบาใจได้ยังหรือว่าต้องรอศาลฎีกาอีกรอบนึง
เบาใจได้ครับเรายืนยันในกรอบเวลา ที่ประชาชนจะได้ใช้เนี่ยในไตรมาส 4แน่นอนครับ
ได้พร้อมกัน
พร้อมกันครับ
บาทเกษตรกร
พร้อมกันครับพร้อมกันพร้อมกัน สาเหตุที่พร้อมกันเพราะว่าเราต้องการให้เกิด Impact ทางเศรษฐกิจ เมื่อลงไปแล้วเนี่ยลงไปทีเดียวจะเกิดการกระตุ้นการหมุนเวียนการลงทุนการจ้างงานนะครับเราต้องการผลลัพธ์ตรงนั้นครับ
นั่นหมายความว่าถึงตอนนั้นทุกกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรอย่างอะไรนี้ข้อกฎหมายอะไรจะไม่ติดขัดแล้ว
ก็ต้องไม่ติดขัดครับไม่ติดเรามองตอนนี้ไม่ได้ติดขัดอะไรครับแล้วก็ ถึงวันนั้นก็ดำเนินการตามที่ได้วางกรอบไว้ครับ จบเนาะ <laughs> ครับ เผ่าภูมิบ้าง
โอเคครับก็ตัวระบบแอปพลิเคชันไม่มีปัญหาอะไรครับก็แบ่งออกเป็นระบบ2ระบบระบบตัวที่เป็นระบบการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ระบบเกี่ยวกับเรื่องของ transaction ทั้ง2ระบบก็มีการพัฒนาแล้วก็อยู่ในกรอบเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนภายในไตรมาส3ของปีนี้แล้วก็ประชาชนจะได้รับเงินในไตรมาส4ก็ตามกรอบกำหนดเวลา
แต่ทางรัฐจะไม่ทางรัฐไม่ซ้ำซ้อน จะไม่ ทางรัฐใช้ช่องทาง
รายละเอียดไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยวจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
แต่เหมือนมีการเริ่มประชาสัมพันธ์ ทำความเข้าใจไปแล้วว่าจะต้องใช้ทางรัฐ
ก็เดี๋ยวจะมีการแถลงเพื่อยืนยันข้อมูลในส่วนของแอปพลิเคชันอีกทีนะครับแต่ตัวแอปพลิเคชันก็ขอยืนยันว่าแบ่งออกเป็น2ส่วนนะส่วนที่เป็นตัวระบบการลงทะเบียนแล้วก็ระบบที่เป็นเกี่ยวกับการ transaction ก็จะเป็นลักษณะ Open Loop ที่เปิดให้เชื่อมต่อกันในหลายๆภาคส่วนเพื่อประโยชน์ของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ
วันข้างหน้าถ้าเกิดมันมีปัญหาในข้อกฎหมายอะไรตามมาย้อนหลังนี่ก็คือว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหรือว่ารัฐบาลรับผิดชอบหรือว่า
ก่อนอื่นเราต้องยืนยันก่อนว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ
อันนี้หมายถึงว่าในวันข้างหน้าถ้ามันเกิดกรณีอย่างที่ผ่านมาก็มีหลายโครงการที่มีการยื่นย้อนหลังแล้วมีปัญหาในข้อกฎหมายตรงนี้เนี่ย ใครเป็นผู้รับผิดชอบหลังหรือว่าทางรัฐบาลไปเขาไปแล้ว
ก็สิ่งที่เรายืนยันก็คือสิ่งที่เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับเรามีการเช็คอย่างละเอียดรอบคอบทั้งในส่วนของอำนาจหน้าที่ทั้งในส่วนของตัวการได้มาของงบประมาณอะไรต่างๆนะครับ
ระบบ Open Loop โครงสร้างเป็นยังไง ใครเป็น lead มีกระทรวงเข้ามา lead ไหม
รายละเอียดจะชี้แจงเมื่อได้ข้อสรุปครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ โอเคนะครับเรียบร้อยขอบคุณครับ